กินอะไร
กินส้ม
ส้ม
มะขาม
ส้มมะขาม
อืม
ได้น้ำลายแตก ไปไว้ใกล้ๆ เอาด้วยไปไว้ใกล้ๆ ส้มบ่
อ้อ
หยอบน้ำตาลใส่น้ำปู แซ่บหลายบ่
อืม
ไหนหน้าฟินนะ ทำหน้าฟินให้ดูสิ อีกอะ <laughs> ไหนดูหน้าฟิน <laughs> แซ่บหลายเด้อวะติ อืมอืม อืม โอ้ย ง่ายคน คนไทยก็อยากกินละเด้อ คนไทยก็อยากกินละเด้อ น้ำลายแตกแงบๆ อือหือ อืมเอาน้ำตาลใส่สองช้อนนั่นน่ะ ขามในส้มแตะ
มะขามก็ส้มนะเว้ย
ธรรมดาแล้วนะวะติ อือหือ อาหารบ้านๆ ไม่ต้องพิถีพิถัน ตำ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 เอาน้ำปูชัย อร่อยแซ่บอีหลี ยายทำยังไงก็กินได้หมด โนมีปัญหา แม่นบ่ ส้มก็กินได้ เผ็ดก็กินได้ หวานก็กินได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อืม สุดยอดปะล่ะ
โอ้ย น้ำตาออก
น้ำตาออก เออ นั่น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  อือหือ
แต่ปีแล้วยังบ่ได้กินมะขามนะ
เหรอ อ่ะยกถ้วยตะแคงดูสิ ยกถ้วยมา ยกถ้วยตะแคงใส่กล้องดิ เป็นยังไง
อิหยัง
ตะแคงดูสิ ยกถ้วยมา สองมือ โอเคไหม ไหนดู บาด แซ่บอีหลีบ่ อือหือ
อืม
ว้าว้า
แต่กี่ปีแล้วเนี่ยบ่ได้กินส้มมะขาม
อืม อืม อ๋อ แต่ก่อนได้กินดีวะเตี้ย
อืม
แต่น้อยได้กินดี ตัวเองมะขามอยู่บ้านแท้ๆบอกมาตำกินเขาเหรอ
อื
เวลามันฝักน้อยๆอ่ะ
ม
อืม ฝักน้อยๆกับแม่นเขาสิ ยื้อเอาเข้าแล้วก็มานั่งตำคนเดียว วันหลังอ่ะ แซ่บนั่นน่ะ อืม
ขอ
อืม พอละ
ลอง ทองกับ